ครับ
ไปไปตลาดไปตลาดพาพ่อไปตลาด
ตอนเช้าอากาศสดใสนะอากาศสดใส
สวัสดีครับ Good morning
เขียวชอุ่มโหย
พาพ่อไปตลาด
สดใสจริงเลย
อืม
เดี๋ยวดิ
ครับ
สดใสจริงเลย
ไหนนู่นสดใสจริงเลย สดใสจริงเลย
สายันว่าไงครับ
เออเมื่อคืนนี้ออกแรงเยอะหน่อย กางเต็นท์
ปีนขึ้นบันได
เนี่ยดูเต็นท์เนี่ยเหม็นเหม็นข้าว ไม่ไหวอ่ะกลิ่นหึงเลยอ่ะ อ๋อหน้าซีดหมดเลย
ไหนไหนพออยู่ไหนเนี่ย
โดนแซวเมื่อกี้
ใช่เด้อ ลาพี่โจ้เมื่อคืนนี้
เราผมหมดแล้วทำไงเดี๋ยวทีเนี้ย
เฮ้ยยังยังยัง
แล้ว
เดิมพันเมื่อคืนเลือกขวดยังไง
เออเดี๋ยวพันอีกขวดยังไงนั่นแหละอ๋อเออใช่ใช่ใช่
เออ ไอคนคนเสียมันตื่นนี่ว่า
เที่ยวไปตามทา งสวรรค์
เป๊ะเลยนะเจ็ดสิบเป๊ะเลยนะ
เออ
พื้นป่า
ได้อะไรจ๊ะ
ต้นน้ำลำธา
ได้อะไรยังไม่ได้หา เอาเราไม่ไปดูของสดกันเหรอ
ร
เนี่ยสั่งใครไว้เนี่ย
แบ่งปันช่วยเด็กน้อยดงดอยกลางป่า
เฮ้ยได้กลับมาเอาก็ได้ปะเอาของสดก่อน
พวกเรามา ด้วยหัวใจ ตะลุยกันไปไหน ไม่เคยเศร้า นี่แหละเรา ยี่สิบสอง
นี่ไงของสดไม่พออีกเหรอ เอาปลาไปทำอะไร
ทอด
ปลาทอด
เออเนี่ยเยอะเลย
หมูสับเอาหมูสับ
เฮ้ยปลาไม่ต้องซื้อก็ได้ซื้อเบ็ดไปเนี่ยมันตกปลาเอา
เออปลาหน้าสดเนาะ เอาให้เขาไปแล้ว สูงให้ว่า ก็นี่เนี่ยเดี๋ยวเราก็ไปประยุกต์เนาะ
ชีวิตเรามัวเหงา
ไม่
งั้น
ทำไ
อะไรอ่ะ
ก็สับไปต้มยำได้
ม
ไม่ร้านละนิดร้านละหน่อย
ไปสูดอากาศ
อืม
ไก่
แจ่มใส ทำให้หัวใจเบิกบาน
อันนี้
หัวมัน
เฝ้าเพ้อเฝ้าฝัน
เฮ้ยปลานี่ล่าไปได้ขาย
คือสวรรค์ยิ่งฝันยิ่งสุข
ทำแล้วด้วยเออนี่ไง เนาะ
ทุก
พี่แกงไม่ต้องเอานะเขาของ
คลาย
คนนี้สุพรรณ
คนดีศรีสุพรรณ
จะ
กระตัง
เข้ามา
ตะลุยเพื่อฝัน
แต่อันนี้นะ
โลเท่าไหร่อันนี้อันนี้ถุง
เราเท่านั้น ที่ทำได
มานี่โลเท่าไหร่
้ เรามันคน ยี่สิบสองนอ
ใช่แล้วเราต้องเข้าใจได้ได้ได้
เขาไม่
ให้ตกลงไก่ย่างไทยไอ้ไก่ทอดหาดใหญ่ต้องเอาได้ปะ โอ้โห
พอใจค่าที่มาค่ะ
พอใจ อย่า อย่าอย่าไปไกลกระป๋องตังค์แล้วนะ
อุ้ย
ไม่หลบฝนฝนมันตก
ไม้ละห้า อันนี้อันนี้เครื่องในเหรอคะ
อันนี้กลืนเหรอ
กึ่งตับ
นี่แหละปนกันไป
หนังแล้วก็หนังจ้ะ
เบอร์
ยังมีแค่นี้แหละ
ชิมได้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เอาไป ตับอาจจะเยอะไปหรือเอาไปหมดนี่แหละเออ หมดนี่แหละ
เฮ้ยหนังก็อร่อย
หนังพี่สุยไหมอะ เนี่ยเราน่าจะสั่งเขาไว้เนาะ เรามีมาไหนขายเนาะไม่ได้ดีแต่เรา
อันนี้เรื่องไม้หนึ่ง
เนี่ยอันนี้เลยไม้หนึ่ง
ข้าวเหนียวป่ะ
อ่ะแปดสิบจบ ข้าวเหนียว
แม่ค้าสุกย่างไก่อ่ะ
จะได้เป็นข้าวเหนียวห่อเท่าไหร่ อ่าจะได้เป็นหนึ่งร้อย
มีน้ำจิ้มด้วยเหรอ แม่ จิ้มน้ำจิ้มได้ด้วยเหรอ
หมายถึงเอาไปลองกินกับนี่ไม่ได้ให้ลองกินอย่างเดียว
อ๋ออ๋อ
น้ำจิ้มน่าจะน่าจะเหมือนที่
แจวอะไรปะแจวจิ้มจุ่ม ต่อไปชื่ออะไร
ทำที่ไหนคะ ชวนพวกเราไปทำที่ไหน
กรุงเทพครับ
อ๋อกรุงเทพอันนี้เขาเรียกว่าน้ำพอง
<laughs>
เขียนน้ำพอง
อันนี้อยู่อยู่สาขาใหญ่ครับ
ที่สามร้อยพอดีใช่ไหมสามร้อยพอดีสามร้อยห้าสิบค่ะยายแถมข้าวเหนียวไปเลยเด้อ
ค่ะสามร้อยเป็นสามร้อยห้าสิบ อ้าวอันนี้เป็นอ๋อ
แถมแล้วลูกแถม
ไม่เป็นไรที่ยายไปเลย
พอใจพอใจจะซื้อทุกร้านไม่ได้นะ
เราจะเหลืออีกสองร้านนะคะกระจายรายได้
เออเหลือไก่ย่างหาดใหญ่หาดใหญ่
หนูเอาแบ่งใหญ่ยายยายบ่มีทอน
เอาแบงค์ย่อยอ่ะ
อะไรแบงค์พันเอาแบงค์เอาแตก
ค่ะ
ไม่แตกแตก
สามร้อย
สามร้อย
แตกให้พอพันนี่
<laughs> ควรไปซื้อไข่ร้านปุ่นบีมันมีแหลกลูก เออจะ
อ่ะอ่ะอันนี้ไปก่อนนะ
สามร้อยห้าสิบ
ร้านนี้แหละ
สามร้อยห้าสิบ
ไปนู่นไป
ร้อย
โอเค
อ่าพอมาให้หนูพันหนึ่งอันนี้อยู่ในหนึ่งพันอ่า
กินกาแฟกันละเตี๋ยลูก
สองพัน
เดี๋ยว
ไปลงละ
อันนี้น้องไม่สม
หน่อไม้ส้ม
เนี่ยหน่อไม้เนี่ยไปกินได้
จะไม่มีใครกินกับหนู
มา ฮัลโหล
หัวเล็งแหละ
แหนมปิ้งเด้อถ้าไปก่อไฟกับปิ้งได้
มีมันด้วยนะน่ะ
มันมีแค่นั้นลูกมันกำลังพอดีเลยหวาน เมื่อเอาไปปิ้ง
มันเอาไป
ถ้าเขาป้าว่าอยากได้กล้วยมาจากข้างล่าง คนถือเคสคนถือเคสมาลูก
ครับวางรถ
นี่ให้ถ่ายดิ
แต่ว่าลาเพียบเลย
เข้ามาถือเคสเนี่ย
คะ
เขาป้าถือเคสรอกล้วย
แมน
ก็เยิ้มแผงเอาแผงไว้ได้ได้เหรอ
เดี๋ยวออกมาคืนเรานี้ออกมาทางนี้อีก
ไม่ออก ก็ก็ซื้อแผงไปด้วยดิขายแผงบ่
ไม่มีแผงกระดาษเหรอ
ก็ก็ แผงอ๋อนี่ก็ได้ไม่แตกหรอก จะเหลือหรือวะ
เออ ไม่เป็นไร นี่แหละถ้าลองรับผิดชอบ
ป่าไปนู้น
ถ้าลองฝีมือเอาไข่ไป
ถ้าลองรับ เอาไข่ใส่รถไปนะ
ข้าวข้าวข้าวป๊อกข้าว
โอ้นั่น
เองจะเอาอะไรก็เดี๋ยวลงไปทีกลางเลย
ข้าวกำลังลดราคาเขาบอกอันไหนมาหอมมะลิ
เฮ้ยเขารู้ใช่ไหมเราอยู่เราอยู่ขอนแก่นเหมือนกันเนาะเขาลดราคาให้
แถวนี้คนอีสานเยอะ
ใช่ ครับเนาะเหมือนกันอันนี้ของมาก
โอ้ ไทยรัฐเจริญก็แถวบ้านเลยดีกว่า
โอ้วาไปร้อน
น้ำมันพริกเรา
อะไรนะ
มีโคคาบานอะไร
เอาแผงเอาไข่แผงใช่ไหม
ใช่ซื้อยกแผงซื้อ
เออ
เออ
เลี้ยงแจกหมดเลย
ผมจ่ายค่าแผงให้
เออใช่
ที่ไม่รู้ถ้าลองคุยเอานะ เราจะเอายังไงกัน
เครื่องปรุงเอาอะไรไหมคือน้ำมันขวดใหญ่ขวดนึง
เอาแผงใช่ไหมไข่อ่ะ
ใช่ใช่แผงเดียว
เอาอย่างอื่นไหมกะปิน้ำปลารสดีอะไรไหม รับไปเถอะ
เดี๋ยวผมเดินไปดีกว่าที่เจ็ดมันจะเดินออก
ตอนนี้พร้อมยัง
ยังไม่พร้อมครับยังไม่จ่ายค่าตังค์กางเต็นท์เลย
เฮ้ยเพี้ยนแหมแต่งตัวเซ็กซี่ยังเลย
บางทีมันก็ไม่ใช่แนวอะไรอย่างงี้
<laughs> เฮ้ยไหนลูกพี่ผมไปไหนเนี่ย
จริงๆมันต้องแบบว่าใส่สายเดี่ยวเข้าป่าเปล่าวะ
เออเป็นไงครับท่านนายก
โอ้
พร้อมไหมครับ
ออกมาตีสาม มาถึงนี่ แปดโมง
แล้วพร้อมไหมวันนี้รู้สึกว่าพร้อมไหม
พร้อมอยู่
<laughs> คิดนานด้วย ท่านนายกบอกพอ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 พร้อมอยู่
เออเนี่ยเสื้ออย่างเงี้ยเหลืออีกสองตัว
หงุดหงิดตั้งแต่วินเสียแล้ว
นึกว่าให้เขาไป
ไม่มีตัวไม่เสีย
เออหงุดหงิดตั้งแต่วินเสียแล้ว
เอาตำรวจเป็นไงอาจารย์รถไงเนี่ยตามเมื่อคืนไหม
จ่ายตังค์ใคร
ขับรถออกไปไกลรถไกล
อ๋อ
อ่ะสรุปสรุปไงจะเอาจัดรถแบบเมื่อคืนนะ
ใครนำ
ศูนย์หนึ่ง
โอ้โห ไม่เอารถพร้อมรถคานนำวะรถปีกยกนำ
เสียวสันหลังว่าว่า
ขี้เกียจเดินตาม
เดี๋ยวมาถึงตอนไหนเนี่ย ถึงตอนไหน
หกทุ่ม
เที่ยงคืน
เที่ยงคืน
โอ้พร้อมมากเลยนะครับ
มาเขายังคืนได้อยู่วะโอ๊ยยังไม่หลับเที่ยงคืนแล้วนะ
ไหนพูดภาษา เออภาษาเวียดนามได้แบบพร้อมมากเลย
โอ้ยไอ ไอบางโขง
เอ่อ
ไกลนะ
กระแสที่
อะไรโรยวะจำไม่ได้ละ
วัดตลาด
จำไม่ได้
เออ ตอนนี้มากี่ชั่วโมง
ถ้าลองโอเคนะพร้อมนะครับ
วาน
พร้อมครับ
เป็นเดือน
เออ
ประมาณ
พี่วันพร้อมไหม
หกโมงเย็นเราจะไปกินข้าวเย็นที่องค์หลุ
เฮ้ยอะไรหกโมงเย็นล่ะ
บ่ายสองเหรอ
เฮ้ยบ่ายสองก็พอแล้ว
อ่าบ่ายสองครับเลื่อนเลื่อนการโปรแกรม
เผื่อเวลากางเต็นท์กางตรงกางเต็นท์ด้วย
ใช่ นั่งกินเหล้าสี่โมงเย็นที่องค์หลุนะครับแล้วเจอกัน
มันกินพันหนึ่งแหละ